ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระว,วังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสุดปลายทางสถานีเยลา่ะคะใต้ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรีสถานีปากข้อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณไปไปขบวนไหนครับครันายมีผู้โดยสารวิ่งมาครับ กอรหนึ่งหกเก้าหยุดขบวรถก่อนครับ